มาดามเรือยอชท์
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เก๋อยู่มารีนาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปที่ ที่เราจะทำงานกันเนาะ ฮัลโหลนาเบน
ฮัลโหล สวัสด
สวัสีดีครับ
สวัสดีครับ
นาเบนก็มาใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
อ่า แหมอันนี้หน้าตาของมารีนานะคะ ถ้ามองไปทางนี้ข้างบนก็จะเป็น museum แล้วก็เป็นร้านอาหาร เห็นรถไฟไหมคะ นู่น วิ่งผ่าน ไปละ วิ่งผ่านไปละ อ๋อ ที่ทำงานของเราจะอยู่สุดทางเดิน คือถ้าเราลงมาถ้าเราลงมาจากข้างบนนะคะ ก็คือเดินตรงลงมาสุดทางเดินจนมาถึงตรงเหมือนคล้ายๆเป็นที่นั่งรอเรือโดยสารนะคะ แล้วก็จะมีประตูทางเข้าอย่างนี้ แล้วก็ อันนี้บรรยากาศ สวยงาม วันนี้อากาศดี กว่าจะมาถึง สองทุ่มกว่า แต่ก็ยังมีแดดอยู่ อาจจะเดินไกลนิดนึงเนาะ แต่ว่าเราก็มี house boat ไว้สำหรับพนักงาน เวลาเราพักกลางวันทานข้าวหรือมีห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ไม่ต้องเดินไกล แล้วในส่วนของคนที่ต้องขึ้นไปเอาของอะไรเงี้ยเราก็จะมีสกูตเตอร์เล็กๆไว้ให้ขี่ ตอนนี้เรือกำลังเข้ามาอีกหนึ่งลำนะคะ โอการกำลังเอาเรือช่วยเอาเรือเข้า เข้าเทียบท่า Yes อันนี้ ตอนนี้เข้ามาสองลำละ เอ่อกำลังทยอยเข้า น่าจะทยอยเข้าพรุ่งนี้อีก หลายลำอยู่ อ๋อ แต่ น่ารักเนาะพระอาทิตย์ตกดินแล้วแบบมีเรือร้านอาหารวิ่งผ่าน เลิศอ่ะ บรรยากาศดีดีค่ะวันนี้ ไม่มีลมเลย โอเค เดี๋ยวเกขอช่วยลูกค้าเอาเรือเข้าก่อนนะคะ เจอกันวันเสาร์ค่ะทุกคน